ความเป็นอายตนะเนี่ย คือเป็นสภาพธรรมชาติธรรมดาของคน มันตื่นอยู่มันก็มีอายตนะ นอนหลับไปเราก็ ตาหูจมูกลิ้นกายพัก มันก็มีแต่จิต จะเรียกว่ามันมีอายตนะทางจิตธรรมารมณ์กับ มโนรม
มนายตนะ
ธรรมายตนะมนายตนะก็ มันก็มีของมัน แต่ธรรมายตนะมายายตนะนะ เมื่อเราหลับตาเข้าไป มันเป็นอดีตกับ อนาคต มันไม่มีปัจจุบันไปเป็นทิฏฐธรรม และไม่เป็นทิฏฐกาละ มันไม่มีปัจจุบันชาติ มีการเกิดอยู่ในปัจจุบันนี้ที่ตาก็เห็นรูปหูยินเสียงอะไร ครบห้าทวาร เริ่มตั้งแต่ห้าทวารก็มีกามคุณห้า ที่จริงมันเป็นกามาทีนวะห้า
ครับ
กามาทีนวะ เป็นโทษทางกามแต่คน
โทษ
โดยอวิชชามันก็เห็นเป็นคุณกามคุณห้าโอ้ยถ้าคนจะหมดกามคุณห้า มันไม่ง่าย แม้คุณจะบอกว่ารู้แล้วล่ะเข้าใจด้วยบัญญัติภาษาแล้วว่ามันอธินวะมันของเป็นโทษไม่จะเป็นคุณหรอก คุณฟังแล้วคุณก็รู้แล้วอ๋อ ไม่มีแปลว่า กามนี่เป็นโทษด้วยเหรอใช่แล้วจริงหรือเปล่า มันไม่ได้เห็นเป็นโทษจนกระทั่งตั้งใจเลิกละจริงๆเลย นะกามตาหูจมูกลิ้นกาย ห้าทวารกามคุณห้า อย่างสายลตาอย่างมหาบัวเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย กามคุณห้ากามคุณเฮออะไรไม่รู้เรื่อง เสพติดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส กินหมากนี่ของหยาบเป็นสิ่งเสพติด ทุกวันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าคนเจริญมาแล้วเขาเพิ่งกินแล้วหมากเมืองพวกกินอยู่อย่างพวกอยู่ในเป็นพวกมิลขะ เป็นพวกเถื่อนพวกป่าพวกบ้านนอกบ้านนอกพวกอะไร นะ แต่คนที่เขาเจริญนะมันไม่เขากินใครเขาไม่กินหรอกหมาก ยังเป็นคนเถื่อนอยู่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนเถื่อน ไม่รู้ว่ากามคืออะไรด้วย เพราะงั้นแม้แต่ตัวคำว่ากามซึ่งเป็นรูปคู่เป็นรูปตัวแรกที่จะต้องมีนามรูปที่รู้แล้วก็ต้องเรียนรู้ล้างละ ก่อนอื่นเลย โภชเนตมัตตัญญุตา การกินการใช้ หมากก็คือการกินชนิดหนึ่ง จีนใส่ปากเคี้ยวรับรสรับอะไรอะไรรับ สิ่งที่ตัวเห็นตัวเองว่ามันเป็นธรรมรสของเขา เป็นรสอัสสาทรสหรือรสที่ต้องเสพมันก็ติดรสที่ต้องเสพอัสสาทรส เขาติดเขาก็ไม่รู้ เบื้องต้น ด่านแรก กามคุณห้า หยาบ มาครูนี่อยู่ในระดับอบายภูมิ ตาม ผู้ที่เจริญผู้ที่รู้ ยังห่างไกล อย่างในเมืองเนี่ย กินหมากเนี่ยรู้แล้วว่ามันต่ำแต่สูบบุหรี่ยังติดอยู่ ยังไม่เห็นว่าต่ำซึ่งมันก็ระดับเดียวกันสูบบุหรี่กินหมากระดับเดียวกัน อบายระดับเดียวกัน แต่ไม่รู้ สูบกันอยู่ เพราะฉะนั้นผู้รู้ว่าเป็นกามกามคืออะไร กามคืออธินวะ เฮ้ยไม่ใช่กามคือ คุณ ไม่ใช่โทษ กามคุณนะกามเป็นคุณ เพราะปกติธรรมดาคนที่ มีอวิชชาเป็นเจ้าเรือน มันก็ต้องเห็นเป็นอย่างนั้น เห็นกามเป็นคุณ เสร็จแล้วก็ไปปรุงแต่งกามกันจะพบคุณ ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยและแล้วแต่เขาจะทำให้มันครบเครื่องเลย กินข้าว นะปรุงรส ปรุงกลิ่น ปรุงสัมผัส ปรุงรูปปรุงรสปรุงกลิ่นปรุงสัมผัส ไม่มีเสียง เอาวงดนตรีไปเล่นประกอบให้มันครบห้า จะได้มีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสครบห้า ไม่รู้เรื่อง และถือว่าเป็นที่จะต้องไปเสียสตังค์เจริญต้องไปเสพชั้นสูง จะคนชั้นสูงก็ต้องไปกิน ข้าวเคล้าเสียงเพลง เพราะงั้นการเรียนรู้ตามลำดับก็ดีการเรียนรู้ถึงสัจธรรมที่แท้ๆพวกนี้ดีๆ เมื่อไป เข้าใจมิจฉาทิฏฐิตั้งแต่เบื้องต้นไปหลับตาเสีย ที่พระเจ้าท่านตรัสว่าอาจารย์สอนให้หลับตาอย่าได้เห็นรูป สอนว่าปิดหูซะอย่าให้ได้ยินเสียงอย่างเงี้ยเหรออุตระ อาจารย์เธอสอน พะยะค่ะ สอนให้ทำตาให้บอด ทำหูให้หนวกอย่างนั้นนะเหรอ นั่งคอตกเลย อุตระ อะไรคอตก ซบเซา
หมด
นะ
ปฏิภาณ
ฮะ
หมดปฏิภาณด้วย
หมดปฏิภาณเลย คนที่เขารู้ง่ายก็รู้ง่ายคนที่ไม่รู้ง่ายก็โง่ มันไม่รู้ง่ายก็คือมันโง่ ก็โง่พูดไปเถอะจะอธิบายยังไง ฉันก็ ไม่เข้าใจอ่ะ หรือเข้าใจก็ไม่เอามันติดอ่ะ มันติดมันมากกว่าที่มันจะเข้าใจ เลยบังความเข้าใจหรือ จะเข้าใจ บางทีก็พอเข้าใจ แต่ติดไม่ฟังต่อ พอเข้าใจก็ไม่ฟังต่อไม่เอาเอาอันนี้เพราะมันอันนี้มันต้อง ถึงฟังไปฉันก็ไม่ทิ้งอ่ะ จิตมันปักทางนี้อย่างนี้ นี่คืออาการของคนที่ดื้อด้านดึงดันไปอะไรต่างๆนานาสารพัด ไม่ว่า มิติไหนหรือนัยยะสำคัญในด้านไหนด้านไหน มันก็แยกไป แต่มันก็ ติด พระพุทธเจ้ามาสอนให้เลิกติดเลิกยึด ตั้งแต่หยาบขั้นอบายหรือขั้นกามนี่แหละคือขั้นอบาย เมื่อไม่รู้สภาวะธรรมจริงก็ไม่รู้จักการปฏิบัติ แถมเป็นหลับตาหลับหูหลับตาให้ตาบอดหูหนวกอีก มันก็เลยไปกันใหญ่เลย เลยโอ้ไม่รู้จะพูดยังไง อาตมาก็ต้องพูดมันความจริงก็ต้องพูดย้ำซ้ำซากยังไงก็เบื่อไม่ลง มันคนที่พอเข้าใจแล้วเลิก นะ เลิกมาฟังอาตมาเปิดใจฟังอาตมามากขึ้นแต่แม้จะติดหลับตาอยู่บ้างก็หลับตาบ้าง ในบางคราว ฟังไปฟังมาอ๋อเข้าใจโอ้ มันจะค่อยๆลดละไปเองหลับตา มันก็เป็นอุปการะหลับตาก็เข้าใจสมาธิจะหลับตาพักผ่อน อย่างน้อยก็ทำงานตามันก็เพ่งอะไรอะไรมากก็หลับมันหน่อย ให้มันพักผ่อน ก็หลับไปที่ หรือจะหลับตาเข้าไปแล้วก็จะ ค่อยๆทบทวน ระลึกถึงธรรมะต่างๆระลึกถึง หมวดนั้นข้อนี้ความหมายนั้นอย่างนี้ก็ระลึกไป รู้จักเตวิชโช ลงบัญชีตรวจสอบว่าเราปฏิบัติแล้วเนี่ย ผ่านมาแล้วเนี่ยมัน อะไรเกิดอะไรดับมันได้มรรคได้ผลไหม นะจุตูปปาตญาณ โดยมีวิปัสสนาญาณเข้าใจว่าเรา จะเตวิชโชนี่คืออะไรมีวิปัสสนาญาณ แล้วก็มีจุตูปปาตญาณญาณตรวจสอบความเกิดความดับของ ธรรมะองค์ธรรมต่างๆมันสิ้นอาสวะหรือยัง อันที่สาม เตวิชก็คือวิชาสาม ก็เข้าใจถูกต้องทุกอย่างเลยจะหลับตาเพื่อประโยชน์อย่างนี้ก็เข้าใจสมาธิที่ก็ทำ แต่ไปหลับตานึกว่ามันเป็นหลักปฏิบัติ เบื้องต้น ท่ามกลางบั้นปลาย เป็นอรหันต์เลยทำนิโรธเลย ผิดเลย ผิดเลย ทำอย่างหลับตาเพื่อที่จะให้เป็นนิโรธนิพพานอะไรของเขา ไม่เข้าใจอุปการะต่างๆ เข้าใจผิดไปเป็นหลักใหญ่เลย ไม่หลับตาเป็นเพียงอุปการะ เป็นได้แค่อุปการะไม่ใช่หลักใหญ่